สวัสดีครับญาติธรรมท่านที่ติดตามอาจารย์ ทาง YouTube และทาง Facebook วันนี้อาจารย์ปู่เอกธาตุจะได้ มาคุยธรรมะให้ฟังกัน ในรูปแบบคลิปวิดีโอ วันนี้จะพูดเรื่องธรรมะแท้ไม่ใช่ คำพูดและความคิด นะครับ ธรรมะแท้ไม่ใช่เรื่องของคำพูดและความคิด ธรรมะแท้คืออะไร ธรรมะแท้นั้นคือสิ่งที่สัมผัสรับรู้ รู้ด้วยจิต เมื่อพูดว่าจิต มันก็ไม่ใช่ธรรมะ แต่ว่าการรู้ แม้แต่ใช้คำว่ารู้เนี่ย มันก็ยังไม่ใช่ธรรมะ เพราะว่าอะไรที่เป็นคำพูดที่เป็นภาษา มันไม่ใช่ธรรมะแท้ ฉะนั้นการรู้ แค่รู้ ที่ รู้สึกสัมผัสอยู่ โดยไร้คำพูด แต่เป็นเพียงอาการ เป็นเพียงสภาวะ ที่รู้อยู่ ซึ่งเมื่อไหร่ที่เอามาพูด ถกเถียงกัน หรือพูดออกมาเป็นภาษา คำพูดนั้นมาจากความคิด ความคิดนั้นเป็นเรื่องของการปรุงแต่ง และก็เมื่อพูดมาเป็นภาษาก็เป็นสมมุติ เป็นสมมุติภาษา ก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะแล้ว อันนั้นก็เรียกว่าเป็น บัญญัติธรรม ซึ่ง มันไม่ใช่เป็นธรรมที่พ้นเกิดพ้นตาย ธรรมะแท้คือธรรมที่หลุดพ้นไปจากวัฏฏะ หลุดพ้นไปจากการปรุงแต่ง หลุดพ้นไปจากสังสารวัฏ หลุดพ้นไปจากการร้อยรัด ของกิเลสตัณหาอุปทาน และสิ่งเหล่านั้น อยู่ในฝั่งของสมมุติทั้งสิ้น ซึ่งฝั่งของสมมุตินั้น อยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ก็คือว่า มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่เที่ยง เป็นทุกข์และก็เป็นอนัตตา ก็คือมัน เกิดดับเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าถึง สภาวะหรือสภาพธรรมที่เพียงแต่รู้ ทีนี้สภาวะและสภาพธรรมที่เพียงแต่รู้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ อยู่ต่อหน้าต่อตานี่เองครับ มันเป็นเรื่องที่ง่าย จะว่าง่ายก็ไม่ใช่ จะว่ายากก็ไม่ใช่ เป็นสภาวะที่ ทุกคน สัมผัสรับรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่เอะใจ มันเป็นอะไรที่อยู่ ที่ปลายจมูกนี่เอง แต่เมื่อเอามาพูดมันก็ไม่ใช่ อาจารย์จะชี้ ให้ท่าน อาจารย์จะชี้ จากคำพูดนี่แหละให้ท่านได้ถึงสภาวะ ได้สัมผัสถึงสภาวะของการรู้ รู้หรือว่ารู้ตัว คำว่ารู้ เป็นคำพูดแต่การที่ท่าน รู้ตัวอยู่สมมติว่าญาติธรรมนั่งอยู่ และก็รู้ตัวอยู่ว่านั่ง ตัวนั้นคือร่างกายที่นั่ง แต่รู้นั้น คือธรรมชาติหนึ่ง ที่รับรู้และรู้สึกได้ ถึงว่าอะไรบางอย่างที่นั่งอยู่ สมมติว่า ท่านยกแขนขึ้นมา อะไรบางอย่างที่มันเคลื่อน จิตจะรับรู้อะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ เมื่อพูดว่าจิต เราต้องเอาคำมาสมมุติเรียกให้เป็น นามก่อนนะครับไม่นั้นมันไม่มีอะไรมาแทนได้ จิตในสภาวะแท้จริงก็ไม่มีภาษา อาจารย์ใช้คำว่ารู้นั้นก็คือจิต จิตรับรู้ การเคลื่อนไหวของร่างกาย จิตรับรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายในสภาพ ธรรมที่ไร้ภาษา สมมติว่าตอนนี้นะ ท่านนั่งอยู่แล้วท่านลองลุกขึ้นดู จิตก็รับรู้สัมผัสได้ถึงอาการการเคลื่อนลุกขึ้นสมมุติเรียกว่าลุกขึ้น หรือว่า ท่านนั่งทำมืออย่างนี้ แล้วก็ยกมืออย่างนี้ จิตก็รับรู้สภาพของการเคลื่อนอันนี้ มือมันก็ไม่ใช่มือ ตัว คนก็ไม่ใช่ตัวคน เพียงแต่สภาพ อะไรบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่จิตรับรู้ถึงการเคลื่อนและรับรู้ถึงความเป็นมวลเป็นก้อน ที่ตั้งอยู่ นี่แหละเรียกว่า สภาพธรรม ที่เป็นตัว สมมุติเรียกว่าเป็นตัวรู้ตัว ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัว เป็นอะไรบางอย่าง ที่จิตสัมผัสรับรู้ว่า เป็นก้อนเป็นแท่ง ก้อนแท่งนี่สมมุติเรียกนะครับ แต่อะไรบางอย่างนี้ที่จิตไปรับรู้เรียกว่าสิ่งที่ถูกรู้ของจิต สิ่งที่จิตไปรับรู้หรือว่า สิ่งที่ถูกรู้ด้วยจิต พระเจ้าเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ธรรมชาติรู้รู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ฉะนั้นธรรมะที่แท้จริง มันมีสองประเภท ประเภทหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่ถูกรู้ สิ่งที่ถูกรู้เนี้ยเป็นสภาพธรรมที่ไม่เที่ยง ตั้งอยู่ชั่วคราว แล้วก็ดับไป ไม่สามารถที่จะเป็นตัวเป็นตนอะไรใครได้เลย และย่อมดับไปเสมอ สภาพธรรมที่เป็นฝ่ายที่ ไม่เที่ยงตั้งอยู่ชั่วคราวและดับไปเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริง มันเป็นเพียงแต่ว่าปรากฏขึ้นมาด้วยเหตุปัจจัย มันก็ดับไปด้วยเหตุปัจจัยดับ แล้วมันก็เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้น ไม่ได้เป็นตัวตนตัวเราตัวเขาหรือเป็นของเราหรือเป็นของเขา อันนี้แหละคือสภาพธรรมในฝ่ายที่ว่า ต้องรับรู้สัมผัส ให้รู้ด้วยปัญญาว่า สิ่งที่ถูกรู้ มันเป็นเพียง สภาพธรรมที่ปรากฏ ขึ้นขณะหนึ่ง แล้วตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไป แล้วมันก็ปรากฏขึ้นอีก แล้วก็ตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไปด้วยเหตุปัจจัยของการปรุงแต่ง จากความ ไม่รู้ จากความไม่รู้ก็คือจากอวิชชา เมื่อมีความไม่รู้สิ่งนี้ก็ปรากฏขึ้นมาแล้วก็ตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไปอีก แต่ธรรมะที่ จะต้อง ให้เข้าถึง ให้แจ้งก็คือ ฝ่าย ธรรมชาติรู้ ที่เพียงแค่รู้แค่รู้อยู่อันนี้แหละ คือธรรมะแท้จริงที่ พึ่งพาอาศัยเป็นสรณะได้ เพราะว่าธรรมะแท้จริงอันนี้ที่จะไป เป็น ธรรมชาติ ที่ไปนิพพานที่เข้าสู่นิพพาน จะเป็นธรรมชาติ ที่หลุดพ้นและเข้าสู่นิพพาน เป็นสภาวะรู้สภาวะแจ้ง สภาวะปัญญา ที่รู้แจ้ง ตัวรู้แจ้ง และเป็นอมตะ ตัวรู้แจ้งนี้หรือว่าจิตบริสุทธิ์นี้จะเป็นอมตะ จะเป็นธรรมะที่ไม่เกิดไม่ตาย ท่านทั้งหลายปฏิบัติธรรมเราท่านทั้งหลายปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้เข้าถึงตรงนี้นะครับ นี่แหละคือธรรมะที่แท้จริง และไม่สามารถพูด เอาด้วยภาษาได้แต่ ก็ต้องฟัง ครูบาอาจารย์พูดเพื่อจะชี้เข้าไปสู่สภาวะ เมื่อฟังครูบาอาจารย์พูดก็จะ ท่านก็จะตระหนัก ท่านจะระลึกตระหนักขึ้นมา การฟังครูบาอาจารย์ ชี้ทาง ท่านจะระลึกขึ้น และตระหนัก แจ้งในสภาวะ ในฝ่ายที่มันไม่เที่ยง และในสภาวะในฝ่ายที่มันเที่ยงก็คือจิตที่บริสุทธิ์ ที่รู้อยู่ เป็นธรรมชาติรู้ และถ้าถามว่า เฮ้ยอาจารย์มันยากจังเลยพูดแล้วก็เป็นภาษาเขาไม่ได้ จริงๆแล้วก็ไม่ต้องพูดกันเลยนะครับ เพียงแต่ชี้ให้เห็นว่านั่นเนี่ยอย่างถ้าตอนนี้ท่านนั่งฟังคลิปอาจารย์อยู่เนี่ย ท่านรู้ตัวไหมว่าท่านนั่งอยู่ ถ้าท่านรู้ตัว แต่ไม่ได้รู้ว่าเรื่องราวอะไรหรือเป็นใครนะ รู้เพียงสภาพว่ามี สมมติเรียกว่าก้อนธาตุที่เป็นรูปร่างแบบนี้สมมติว่าเป็นรูปร่างอย่างนี้ นั่งอยู่ เนี่ยที่ท่านนั่งอยู่เนี่ย แล้วมีสภาพการรับรู้ทางอายตนะ ทางหูได้ยินเสียง ก็รับรู้สภาพเสียงผ่านเข้ามาทางหู ก็รู้อยู่ แต่สภาพเสียงนั้นมันก็เป็นเพียงธรรมชาติเสียง ที่ไม่ได้เป็นเรื่องราวอะไร เมื่อไหร่ที่มันเป็นเรื่องราวก็แสดงว่า เกิดสัญญาความคิดตรึกนึกนำสัญญาขึ้นมาปรุงแต่งว่าอ๋ออันนี้เป็นเสียงพูดว่าอย่างนี้อย่างนี้นะ หรือว่าเมื่อขณะที่ตาท่านมองออกไปข้างนอก ท่านก็จะเห็นว่าตามันสัมผัสรับรู้แสงหรือวัตถุ อะไรที่กระทบเข้ามา แต่เมื่อจิตมันคิดตรึกนึกขึ้นมาก็จะรู้ว่าอ๋ออันสิ่งนี้คืออันนี้ นะมันเป็นความหมายอย่างนี้ ไอ้นั่นคือ ความคิดดึงเอาสัญญาขึ้นมาแล้วก็มาปรุงแต่งเป็นภาษาสมมุติแต่ในสภาพธรรมแท้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรเลย เป็นเพียงแต่สภาพธรรม ที่ปรากฏขึ้น แล้วก็สัมผัสรับรู้ด้วยจิต แล้วสิ่งที่ถูกรู้นั้นก็ดับไป เพียงแค่นั้น ไม่มีความหมายไม่มีค่าอะไรเลย นี่คือสภาพธรรม ฝ่ายปรุงแต่งตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ดับไปไม่เหลือไม่เหลือ ดับไปไม่เหลือนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น ธรรมฝ่ายสังขารการปรุงแต่ง นั่นคือธรรมฝ่ายที่ไม่เที่ยง แล้วก็ดับไปไม่เหลือเมื่อไหร่ที่มีความหลง ความหลงนี่มันเกิดขึ้นเพราะไม่รู้ความจริงอันนี้แหละ แล้วมันก็ไปยึดเอา สภาพธรรมที่ ปรุงแต่งนั้นว่าเป็นตัวเรา เป็นของเราเป็นตัวเขาเป็นของเขา มันก็มีตัวมีตนขึ้นมาในสภาพธรรมที่มันไม่เที่ยงอันนี้ เมื่อยึดเอาเป็นเจ้าของเนี่ย มันก็ปรารถนาให้มันเที่ยงใช่ไหมอยากให้มันมีความ สุขมีความสมบูรณ์ ไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้เจ็บไม่อยากให้ป่วย อยากให้สภาพธรรมอันนี้เนี่ย ตั้งอยู่ถาวร ไม่อยากให้ตายไปใช่ไหม เมื่อไปฝืนความจริง ที่สภาพธรรมอันนี้เป็นเพียงสภาพธรรมที่ปรากฏขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับไปเนี่ยพอไปฝืนความเป็นจริงว่าไม่อยากให้ดับ มันก็จะเกิดความบีบคั้น เรียกว่าทุกข์คือมันทนไม่ได้ มันถูกไอ้สภาพของไตรลักษณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันดับไปเนี่ยมันบีบคั้น บีบคั้นความหลงอันเนี้ยตัวตนที่เข้าไปหลงยึดเนี่ย ความบีบคั้นความทนไม่ได้เนี่ยเรียกว่า ความทุกข์ เห็นไหมท่านทุกข์เพราะท่านไปหลงเอา ยึดเอาสภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยและดับไปเนี่ย มาเป็นตัวตนมาเป็นตัวเรามาเป็นตัวเขามาเป็นของเรามาเป็นของเขา แล้วเมื่อเป็นตัวเราเป็นตัวเขาแล้วมันก็เกิดตัณหาอยากให้เป็นตามที่ใจต้องการ นะก็เกิดตัณหาสามขึ้นมา มีความหลงเพลินยินดีอยู่ในการเสพตัวตนอันนี้ การเสพชีวิต แล้วไอ้นั่นเรียกว่ากามตัณหา แล้วก็อยากให้มันเป็นในสิ่งที่ต้องการอยากให้มันสวยอยากให้มันดีอยากให้มันสมบูรณ์ อยากให้มันแข็งแรง ไม่อยากให้มันป่วยไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้มันตาย แต่สภาพธรรมอันนี้มันไม่ตรงตามใจที่เป็นเรานะ ใจที่เป็นเรานี่แหละเมื่อมันไม่ตรงตามใจที่เป็นเราคือมันต้องเคลื่อนมันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนไปแปลงแปรไปเนี่ย ไอ้ความหลงที่เป็นเรายึดเอาสภาพธรรมนี้แหละก็จะถูกบีบอัดด้วยความเป็นจริง เมื่อถูกบีบอัดด้วยความเป็นจริงอันนี้เขาเรียกกฎของไตรลักษณ์เนี่ยมันบีบอัดเอาตัวตนที่ไปหลงยึด ไอ้ตัวตนนี้ที่มันหลงอยู่ว่าเป็นตัวตนเนี่ย มันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมามันก็ปรุงขึ้นมาเป็นความทุกข์ เห็นไหม นี่คือความไม่รู้ความจริง เมื่อไม่รู้ความจริง ก็เกิดตัวตนขึ้นมายึดสภาพธรรม ที่มันไม่เที่ยงแปรปรวนไปและดับไปเสมอนี้มาเป็นตัวตน เกิดอะไรขึ้นก็เกิดตัวเรา เกิดตัวเรามันมีพลังงานแห่งความหลงเนี่ยเป็นพลังงานมืด ห่อหุ้มจิตไว้และนำจิตไปเกิดไปตายในภพภูมิต่างๆไม่จบไม่สิ้น ซึ่ง อันนี้แหละที่ พระองค์ท่านตรัสว่า สัตว์โลกผู้หลงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน วัฏฏะสงสาร กี่หมื่นกี่ล้านภพกี่หมื่นกี่ล้านชาติ ไม่จบไม่สิ้นทำไมเธอทั้งหลายไม่มาเรียนรู้ความจริง ให้เห็นความจริงแท้สัจธรรมของชีวิตว่ามันเป็นอย่างไรมันคืออะไร แล้วจะทำให้ท่านตื่นรู้ขึ้นมา จิตท่านที่ตื่นรู้ขึ้นมาแล้วนี่แหละจะเป็นจิตที่เข้าใจความจริงเห็นแจ้งในความจริงแล้วก็หลุดพ้นจากการยึดถือดับ อุปทาน ดับตัณหา และดับความไม่รู้ก็คือดับอวิชชา มันก็จะหมดตัวตนสุดท้ายแล้วมันก็ดับตัวตนดับตัวความหลง หมดความเป็นผู้หลงยึด ในรูปธรรมนามธรรม ที่เป็นกายใจนี้ หมดความหลงยึดแล้วมันเหลือแต่ จิตที่เป็นสภาพรู้หรือสภาพธรรมแท้ๆที่บริสุทธิ์ และเหลือแต่ฝั่งที่เป็น ขันธ์ห้าธาตุขันธ์ขันธ์ห้าบริสุทธิ์เหมือนกันแต่บริสุทธิ์แบบไม่เที่ยง และมันก็ดับไม่เหลือสุดท้ายก็ตายไปก็เอาไปเผาธาตุสี่สลายคืนโลกเห็นไหมเหลืออะไรบ้าง น้ำคืนน้ำดินคืนดิน ไฟคืนไฟ อากาศคืนอากาศ ลมคืนลม สุดท้ายธาตุทั้งสี่ที่มันรวมตัวเป็นร่างกายนี้ ก็สลายกลาย เป็นโลกไปรวมอยู่กับธาตุสี่ของโลกไม่มีเหลืออะไรเลย และ จิตวิญญาณแห่งความหลงนั้นถ้าเมื่อเราหลุดพ้นดับตัวตนแล้วจิตวิญญาณนั้นก็หมดเหลือแต่สภาพธรรมที่เป็นธาตุรู้ ที่เพียงแต่รู้และรู้นั้นแหละ ก็จะเป็นนิพพาน รู้นั้นจะเป็นรู้แจ้งและเข้าสู่นิพพาน ท่านทั้งหลายครับ การรู้แจ้งเข้าสู่นิพพาน อาจารย์จะได้พูดได้ฟังต่อไป แต่ว่าคลิปนี้จะพูดได้เห็นว่าธรรมะแท้ๆนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดคุยกันได้ แม้แต่เป็นภาษาบัญญัติธรรมที่จะอธิบายมากมายอย่างไร ก็เพียงเพื่อศึกษาเรียนรู้ในเบื้องต้น แต่ไม่ใช่จะเอามาให้มันรู้แจ้งได้การที่จะรู้แจ้งได้ต้องกลับเข้ามา ที่ธรรมชาติรู้คือสติ ต้องระลึก รู้ขึ้นก็คือสติ สติระลึกรู้แล้ว ก็จะตระหนักถึงสภาพความเป็นจริง ของฝ่ายปรุงแต่งคือสังขารปรุงแต่งไปตามเหตุตามปัจจัย ขันธ์ห้าทำงานไปตามเหตุตามปัจจัย รู้แจ้งความเป็นจริงของฝ่ายวิสังขารที่พ้นจากการปรุงแต่งก็คือจิต จิตนั้นเหนือจากการปรุงแต่งเมื่อเขา อิสระแล้ว จิตก็จะเป็นจิตที่บริสุทธิ์ และจะเป็นจิตที่มีปัญญามหาศาลที่สามารถรู้แจ้ง ในธรรมทั้งปวง ทั้งหมดทั้งสิ้นตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนทั้งหมดทั้งสิ้นเลย ท่านทั้งหลาย ถ้าท่านได้ปฏิบัติได้ศึกษาเรียนรู้ให้ถูกตรงให้ถูกทาง ถ้าท่าน ศึกษาเรียนรู้ได้ตรงทางแล้ว ท่านจะเห็นแจ้งรู้แจ้งในความเป็นจริงอันที่อาจารย์ได้ อธิบายนี้ให้ฟัง อย่างที่อาจารย์พูดให้ฟัง และเมื่อท่านเห็นจริง รู้แจ้งตามนี้ท่านก็พ้นไปจากวัฏฏทุกข์ เข้าสู่นิพพาน เรียกว่า พ้นทุกข์ในชาตินี้พ้นเกิดพ้นตายกันเสียที หวังว่าสิ่งที่อาจารย์ได้พูดมานี้ ท่านคงจะได้ ระลึกตระหนัก รู้เข้าสู่ความเป็นจริงภายใน นะท่านทั้งหลายไม่ต้องจำนะครับเพียงแต่ฟังให้เกิดปัญญาฟังให้เกิดการระลึกรู้ตระหนักเข้ามาภายในแล้วเห็นแจ้งความเป็นจริง ค่อยๆฟัง อาจารย์จะพูดให้ฟังเป็นคลิปต่อไป เป็นเรื่องๆไปนะครับก็จะย้ำจุดบางจุดที่ท่านอาจจะไม่เข้าใจก็จะพูดให้ฟังอีกสำหรับคลิปนี้ ก็คิดว่าสมควรแก่เวลาอาจารย์ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ